สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปงานหนังสือครั้งที่ยี่สิบเก้าที่ศูนย์เศรษฐกิจอะไรสักอย่างที่เราต้องมาพากย์เสียงทับเพราะว่าถ้าเราเปิดเสียงมันจะเป็นแบบนี้
เป็นไงมันใช่ไหมล่ะ
ระหว่างเดินทางขอหลับสักงีบเพื่อบูสต์พลัง
หลับแป๊บเดียวครับเราก็เดินทางไปถึงไหนก็ไม่รู้ โอ้หน้ามอมไม่ไหว เรามีงบจำกัดอยู่สามร้อยบาท ดูสิเราจะใช้เท่าไหร่
โอ้โห วางกล้องได้แป๊บเดียวถึงแล้วที่หมาย
ว้าว ทุกอย่างน่าตะกาตาเสียจริง ผมเองยังอึ้งเลย มองซ้ายมองขวานั่นมันอะไรกัน สิ่งก่อสร้างช่างสวยแท้ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าที่นี่มีงานเกมด้วย มีคนแต่งคอสเพลย์มากมายก่ายกอง แต่อีกเรื่องหนึ่งที่อึ้งก็คือแค่หันขวาไป เราก็เจอสวนเบนโอ้โหภาพชัดมาก ระหว่างนี้เราก็เดินทางเข้าไปในที่จัดงาน แต่ว่าก็คงต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้แป๊บหนึ่งเพราะเราไม่ได้ถ่ายงานข้างในมาให้ดู
A few moments later.
พอซื้อเสร็จเรียบร้อยแวะถ่ายหน่อยนิดนึงเป็นที่ระลึก ในระหว่างนั้นรู้สึกหิวน้ำมากเหมือนอยากกินของหวาน เลยจะไปซื้อไอติมมี่เสียวกิน โอ้โหคิวยังยาว จังหวะนี้เลยขอจับเวลาไปด้วยดูซิเราจะได้กินตอนกี่โมง ไม่ใช่ได้กินสิ ได้สั่งตอนกี่โมง โอ้โห บอกเลยนะครับ เราคูณหนึ่งร้อยนะครับในการตัดคลิปนาฬิกานี้เพราะว่ามันยาวนานจริงๆนะ ยืนรอมองคนรอบข้างวนไปวนมา ในที่สุดเราก็ได้สักที โอ้โหคิว แต่ก็อร่อยนะครับ ซื้อเสร็จแวะไปเดินสวนเบญหน่อย แวะไปเดินแบบแป๊บเดียว พอกลับมาที่รถพ่อหายืนรอพ่อวนไป โอ้โหแป๊บเดียวท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว ไว้ไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง และนี่คือหนังสือที่ซื้อมาทั้งหมดในคราวนี้นะว้าว Amazing ใจแกลโอ้โหหน้าเหมือนคนเพิ่งตื่นใช่ครับเพิ่งตื่น นี่คือหนังสือเล่มแรกที่ซื้อราคา ห้าสิบ บาท ที่จริงอ่ะมันมีอีกร้านหนึ่งที่ราคาถูกกว่าแต่เราเดินไม่ทั่วไง ส่วนสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เราซื้อเป็นอย่างที่สองเนี่ยก็คือเข็มกลัดอันละสามสิบสามอันเก้าสิบเราเห็นคนญี่ปุ่นขายแล้วเขาวาดมันดูน่ารักดีแล้วก็เลยซื้อมา
ต่อมากับอันที่สามนะคะนิยายวายชีวิตขับเคลื่อนด้วยนิยายวาย ซื้อมาจากบูธของ บี ทู เอ นะน่าจะราคา เจ็ดสิบเก้า บาท แน่นอนว่ายังไม่ได้อ่าน
เหลือสามเล่มสุดท้ายร้านที่สี่นะคะ โอ้โห มากันแพ็คคีกเลยนะสามเล่มหนึ่งร้อยบาท มาที่เล่มแรกคณิตโอ้ที่เราซื้อมาเพราะว่าแม่นะบอกว่ามาซื้ออะไรเนี่ยไม่มีหนังสือเรียนเลยเลยซื้อมา เล่มที่สองนะฮะหนังสือธรรมะหรือเปล่าน่าจะใช่ เพราะเราก็ซื้อมาเหมือนกัน ปกติเป็นคนเข้าวัดบ่อยเลยอ้างงั้นลองมาซื้ออ่านก็ได้ มาถึงเล่มสุดท้ายนะครับ คอนเซปต์เดียวกับวิชาคณิตเลย เราเรียนศิลป์คำนวณเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีอังกฤษด้วยควบคู่กัน แล้วก็ขอจบกันไปแล้วจ้านี่นะครับ บ๊ายบาย เออแต่ผมลืมบอกว่ามันเกินงบที่ผมตั้งไว้เอาไหมนะ